สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนกลับเข้าสู่พอดแคสต์เติบโตทุกวันนะคะ พื้นที่ที่เราจะมาพูดคุยแลกเปลี่ยนและเติบโตไปด้วยกันในทุกๆวัน เพื่อนๆเคยไหมคะ เวลาที่เรากำลังคุยกับใครสักคน อาจจะเป็นเพื่อนสนิท คนในครอบครัวหรือเพื่อนร่วมงาน เรากำลังเล่าเรื่องที่สำคัญกับเรามากๆ อาจจะเป็นเรื่องที่ทำให้เราดีใจสุดๆ หรือเป็นเรื่องที่ทำให้เราทุกข์ใจเหลือเกิน แต่ระหว่างที่เล่าไป เรากลับรู้สึกว่าสายตาของคนฟังไม่ได้อยู่กับเราเลย ใจของเขาลอยไปที่อื่น หรืออาจจะกำลังคิดอยู่ว่าจะพูดอะไรต่อ ความรู้สึกแบบนั้นมันคงจะเหงาๆชอบกลใช่ไหมคะ ในทางกลับกัน เคยรู้สึกดีมากๆ เวลาที่ใครสักคนฟังเราอย่างตั้งใจจริงๆไหมคะ คนที่สบตาเรา พยักหน้ารับฟัง และถามคำถามที่ทำให้เรารู้สึกว่า เออ เขาเข้าใจเราจริงๆนะ ความรู้สึกแบบนั้นมันอบอุ่นและทรงพลังมากๆเลยเนาะ ในโลกที่เต็มไปด้วยสิ่งรบกวนมากมาย ทั้งเสียงแจ้งเตือนจากโทรศัพท์ ความคิดที่วิ่งวุ่นอยู่ในหัว ทักษะหนึ่งที่ดูเหมือนจะถูกหลงลืมไป แต่กลับสำคัญอย่างไม่น่าเชื่อก็คือ ทักษะการฟังค่ะ มีผลการศึกษาชิ้นหนึ่งบอกว่า โดยเฉลี่ยแล้วคนเราจดจำสิ่งที่ได้ยินได้เพียง ยี่สิบห้าถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง นั่นหมายความว่าข้อมูลอีกกว่าครึ่งหนึ่งได้หายไประหว่างการสนทนา วันนี้เราเลยอยากจะมาชวนเพื่อนๆคุยกันถึงเคล็ดลับการฟังอย่างตั้งใจ หรือที่เรียกว่า active listening ค่ะ มันไม่ใช่แค่การได้ยินเสียงที่ใครสักคนพูดนะคะ แต่มันคือการฟังเพื่อให้เข้าใจทั้งความคิด ความรู้สึก และความหมายที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังคำพูดเหล่านั้นจริงๆ ซึ่งทักษะนี้ค่ะ คือกุญแจสำคัญที่จะช่วยปลดล็อกความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น การทำงานที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น และที่สำคัญคือการเติบโตของตัวเราเองค่ะ ในพอดแคสต์ตอนนี้เราจะมาสำรวจกันใน สาม ส่วนหลักๆ ค่ะ ส่วนแรกคือทำไมการฟังอย่างตั้งใจถึงสำคัญขนาดนั้น อะไรคือพลังที่ซ่อนอยู่ในการเป็นผู้ฟังที่ดี ส่วนที่สอง เราจะมาปรับจูนคลื่นภายใน เตรียมใจของเราให้พร้อมฟังกันค่ะ และส่วนสุดท้ายคือ เทคนิคที่ทำได้จริงว่าเราจะแสดงออกอย่างไรให้คนอื่นรู้ว่าเรากำลังฟังเขาอยู่ พร้อมที่จะมาเติบโตในทักษะนี้ไปด้วยกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปดูว่าต้องทำยังไงบ้าง เรามาสร้างแรงบันดาลใจให้ตัวเองกันก่อนดีกว่าค่ะ ว่าทำไมเราถึงควรเสียสละเวลาและพลังงานมาฝึกฝนทักษะนี้ การฟังอย่างตั้งใจ มันให้อะไรกับเราและคนรอบข้างบ้าง
หนึ่ง สร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งและแข็งแกร่งขึ้น นี่อาจจะเป็นเหตุผลที่สำคัญที่สุดเลยค่ะ เพื่อนๆลองนึกดูนะคะ เวลาที่มีคนให้ความสนใจกับเราเต็มที่ ฟังทุกคำพูดของเราอย่างใส่ใจ เราจะรู้สึกอย่างไร เราจะรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่า รู้สึกว่าเรื่องราวของเรามีความหมาย และที่สำคัญคือรู้สึกปลอดภัย ที่จะเปิดใจเล่าเรื่องต่างๆ ให้เขาฟัง การฟังอย่างตั้งใจจึงเป็นเหมือนการบอกคนตรงหน้าโดยไม่ต้องใช้คำพูดว่า คุณสำคัญนะ เรื่องของคุณมีความหมายสำหรับฉัน สิ่งนี้จะช่วยสร้างความไว้วางใจ ลดระยะห่างและทำให้ความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นกับเพื่อน คนรัก หรือครอบครัว แน่นแฟ้นขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อเลยค่ะ สอง ลดความขัดแย้งและสร้างความเข้าใจ หลายต่อหลายครั้งที่ความขัดแย้งเกิดขึ้นจากการสื่อสารที่ผิดพลาดค่ะ เราอาจจะตีความคำพูดของอีกฝ่ายผิดไป หรือด่วนสรุปจากประสบการณ์ของตัวเอง โดยที่ยังไม่ได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดให้จบด้วยซ้ำ การฟังอย่างตั้งใจจะช่วยให้เราก้าวข้ามจุดนี้ไปได้ค่ะ เพราะมันบังคับให้เราช้าลง ฟังให้ครบทุกมุมมอง พยายามทำความเข้าใจเหตุผลและความรู้สึกของอีกฝ่ายก่อนที่จะตอบโต้ เมื่อเราเข้าใจที่มาที่ไปของปัญหาจริง ๆ เราอาจจะพบว่าจริง ๆ แล้ว เราไม่ได้เห็นต่างกันขนาดนั้น หรืออาจจะหาทางออกที่วินวินทั้งสองฝ่ายได้ไม่ยากเลย สาม พัฒนาสู่การเป็นนักแก้ปัญหาและผู้นำที่ดีขึ้น ในโลกของการงาน ทักษะการฟังที่ดี คือหนึ่งในคุณสมบัติที่สำคัญที่สุดของผู้นำและคนที่ทำงานเก่งๆเลยนะคะ ลองคิดดูสิคะว่าถ้าเราเป็นหัวหน้าที่ฟังลูกน้องอย่างตั้งใจ เราจะเข้าใจปัญหาที่แท้จริงที่ทีมกำลังเจอ ได้รับไอเดียใหม่ๆ ที่อาจคาดไม่ถึง และสร้างบรรยากาศที่ทุกคนกล้าแสดงความคิดเห็น ในทางกลับกัน ถ้าเราเป็นเพื่อนร่วมงานที่ฟังเก่ง เราก็จะทำงานร่วมกับคนอื่นได้ราบรื่นขึ้น ช่วยกันแก้ปัญหาได้ตรงจุดมากขึ้น เพราะเราได้รับข้อมูลที่ครบถ้วนและหลากหลายกว่าเดิม สี่ ช่วยให้เราเติบโตและเรียนรู้จากคนอื่น สุดท้ายแล้วการฟังอย่างตั้งใจคือประตูสู่การเรียนรู้ที่ไม่สิ้นสุดค่ะ ทุกคนที่เราพบเจอมีเรื่องราว มีประสบการณ์ มีบทเรียนชีวิตที่แตกต่างจากเราทั้งนั้น การเปิดใจรับฟังเรื่องราวของคนอื่นโดยไม่ตัดสิน จะทำให้เราได้เห็นโลกในมุมที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน ได้เรียนรู้จากความสำเร็จและความผิดพลาดของเขา และนำสิ่งเหล่านั้นมาปรับใช้กับการเติบโตของเราเองได้ มันคือการเปิดโอกาสให้ตัวเองได้พัฒนาสติปัญญาและความฉลาดทางอารมณ์ไปพร้อม ๆ กันเลยค่ะ เห็นไหมคะ ว่าการฟังไม่ใช่แค่เรื่องของมารยาท แต่มันคือเครื่องมือที่ทรงพลังมากๆเลย ที่จะช่วยยกระดับชีวิตของเราในทุกๆ ด้านเลยค่ะ ทั้งความสัมพันธ์ การงานและการเติบโตส่วนบุคคล พอเห็นภาพแบบนี้แล้ว มีกำลังใจอยากจะฝึกฝนทักษะนี้ขึ้นมาบ้างหรือยังคะ เอาละค่ะ พอเราเข้าใจถึงความสำคัญของการเป็นผู้ฟังที่ดีแล้ว ขั้นต่อไปที่สำคัญไม่แพ้กันเลย ก็คือการเตรียมตัวจากข้างในค่ะ เพราะก่อนที่เราจะแสดงออกว่าฟังใครสักคน ใจของเราต้องพร้อมที่จะฟังเขาก่อนจริง ๆ ซึ่งนี่อาจจะเป็นส่วนที่ท้าทายที่สุด แต่ก็เป็นหัวใจของการฟังอย่างตั้งใจเลยค่ะ เคล็ดลับข้อที่ หนึ่ง อยู่กับปัจจุบันขณะ be present ในยุคดิจิตอลแบบนี้สิ่งรบกวนมันเยอะจริง ๆ ค่ะ แค่วางโทรศัพท์ไว้ข้างๆ ก็อาจจะมีเสียงแจ้งเตือนเด้งขึ้นมาดึงความสนใจเราไปได้แล้ว การเตรียมใจให้พร้อมฟังอย่างแรกเลยคือการเลือกที่จะอยู่กับบทสนทนาตรงหน้าอย่างเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ ยังไงดี ก่อนเริ่มคุยอาจจะลองปิดแจ้งเตือนโทรศัพท์ หรือถ้าไม่จำเป็นก็เก็บใส่กระเป๋าไปเลย ลองหายใจเข้าลึกๆ สัก สองถึงสาม ครั้ง เพื่อดึงสติกลับมาอยู่กับตัวเองและคนตรงหน้า บอกกับตัวเองในใจว่า โอเค อีก สิบห้า นาทีนี้เราจะให้ความสนใจกับคนคนนี้อย่างเต็มที่ การทำแบบนี้เหมือนเป็นการเคลียร์พื้นที่ในหัวของเราให้ว่าง พร้อมที่จะรับข้อมูลใหม่ๆเข้ามาค่ะ เคล็ดลับข้อที่ สอง ฟังเพื่อเข้าใจไม่ใช่เพื่อโต้ตอบ Listen to understand, not to reply. นี่คือกับดักที่คนส่วนใหญ่ตกลงไปบ่อยที่สุดค่ะ เคยเป็นไหมคะ พอเพื่อนเริ่มเล่าปัญหาปุ๊บ ในหัวเราคิดไปแล้วว่า เดี๋ยวจะแนะนำแบบนี้ เดี๋ยวจะเล่าประสบการณ์ของเราบ้าง เดี๋ยวจะเถียงประเด็นนี้ การทำแบบนี้ทำให้เราพลาดรายละเอียดสำคัญที่เขาอาจจะพูดออกมาในช่วงท้ายไปเลยค่ะ เปลี่ยนมุมมองยังไง ลองเปลี่ยนเป้าหมายในการฟังของเราดูค่ะ แทนที่จะตั้งเป้าว่า เราจะตอบว่าอะไรดี ลองเปลี่ยนเป็น เราจะเข้าใจเรื่องราวและความรู้สึกของเขาให้ได้มากที่สุดได้ยังไง แค่เปลี่ยนเป้าหมายในใจ โฟกัสของเราก็จะเปลี่ยนไปทันที จากที่จ้องจะหาจังหวะพูด จะกลายเป็นการตั้งใจฟังเพื่อเก็บข้อมูลให้ได้มากที่สุดแทน เคล็ดลับข้อที่ สาม พักอคติ และคำตัดสินไว้ชั่วคราว Suspend judgment. เราทุกคนต่างเติบโตมาด้วยประสบการณ์ชีวิต ความเชื่อและค่านิยมที่แตกต่างกันค่ะ เป็นเรื่องธรรมดาที่เราอาจจะไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่คนอื่นพูดหรือทำ แต่การเป็นผู้ฟังที่ดีหมายถึง การที่เราสามารถพักความคิดเห็นหรือคำตัดสินเหล่านั้นเอาไว้ก่อนชั่วคราว ฝึกยังไง เมื่อได้ยินอะไรที่ไม่ตรงกับความคิดของเรา แทนที่จะรีบตัดสินว่าคิดแบบนี้ผิดทำแบบนี้ไม่ถูก ลองเปลี่ยนเป็นความสงสัยแทนว่าทำไมเขาถึงคิดแบบนี้นะ มีประสบการณ์อะไรที่หล่อหลอมให้เขาเป็นแบบนี้ การเปิดใจให้กว้างเหมือนเป็นแก้วเปล่า จะทำให้เราพร้อมรับฟังมุมมองที่แตกต่าง และเข้าใจคนตรงหน้าได้ลึกซึ้งขึ้นเยอะเลยค่ะ เคล็ดลับข้อที่ สี่ เปิดโหมดอยากรู้อยากเห็น Activate Curiosity Mode. ลองจินตนาการตัวเองเป็นนักสืบหรือนักสัมภาษณ์ที่กำลังค้นหาเรื่องราวที่น่าสนใจดูสิคะ ความอยากรู้อยากเห็นนี่แหละค่ะ คือเชื้อเพลิงชั้นดีของการฟังอย่างตั้งใจ ทำได้ยังไง เวลาฟังใครสักคน ลองฟังหาคำสำคัญ หรือประเด็นที่น่าสนใจที่เขาย้ำบ่อยๆ หรือแสดงอารมณ์ร่วมเป็นพิเศษ ตั้งใจฟังเพื่อที่จะถามคำถามดีๆ ต่อไป ไม่ใช่คำถามเพื่อจับผิดนะคะ แต่เป็นคำถามที่แสดงว่าเราใส่ใจและอยากเข้าใจเขามากขึ้นจริง ๆ เช่น พอเล่าตรงนี้เพิ่มอีกหน่อยได้ไหมคะ น่าสนใจมากเลย หรือตอนนั้นรู้สึกยังไงเหรอคะ การเตรียมใจทั้ง สี่ ข้อนี้คือรากฐานที่สำคัญมาก ๆ ของการเป็นผู้ฟังที่ดีค่ะ มันคือการทำงานกับตัวเองข้างใน ซึ่งเมื่อเราทำได้แล้ว การแสดงออกภายนอกในส่วนต่อไปก็จะกลายเป็นเรื่องที่ง่าย และเป็นธรรมชาติมากขึ้นเองค่ะ
เมื่อใจเราพร้อมแล้ว ทีนี้ก็มาถึงส่วนของการแสดงออกภายนอกกันบ้างค่ะ เพราะต่อให้เราตั้งใจฟังแค่ไหน แต่ถ้าเรานั่งนิ่งๆ หน้าเฉยๆ คนพูดก็อาจจะรู้สึกไม่มั่นใจได้อยู่ดี การแสดงออกว่าเรากำลังฟังอยู่ จึงเป็นเหมือนการส่งสัญญาณบอกเขาว่า เราอยู่ตรงนี้นะกำลังฟังอยู่ เล่าต่อได้เลย ซึ่งเราจะแบ่งเทคนิคออกเป็น สอง ส่วนหลักๆ คือ การใช้ภาษากายและการใช้คำพูดค่ะ ส่วนที่ หนึ่ง ภาษากายสื่อสารได้มากกว่าคำพูด มีงานวิจัยบอกว่าการสื่อสารของคนเรานั้นมาจากคำพูดจริงๆ แค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์เท่านั้น ที่เหลือมาจากน้ำเสียงถึง สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์และภาษากายอีก ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว เพราะฉะนั้นภาษากายของเราจึงสำคัญมากๆค่ะ หนึ่ง. สบตาอย่างเป็นธรรมชาติ eye contact การสบตาเป็นการบอกว่าเราให้ความสนใจกับเขาอยู่ แต่ก็ไม่จำเป็นต้องจ้องเขม็งจนเขารู้สึกอึดอัดนะคะ อาจจะมีการหลบสายตาไปคิดบ้างเป็นครั้งคราว แล้วค่อยกลับมาสบตาใหม่ ให้รู้สึกเป็นธรรมชาติเหมือนกำลังคุยกับเพื่อนสนิทค่ะ สอง. พยักหน้าและแสดงสีหน้าตอบรับ nodding and facial expressions การพยักหน้าเบาๆเป็นระยะระยะ จะช่วยยืนยันว่าเรากำลังติดตามเรื่องราวของเขาอยู่ การยิ้มเมื่อเขาเล่าเรื่องตลก หรือทำหน้าเห็นใจเมื่อเขาเล่าเรื่องเศร้า ก็เป็นการแสดงออกว่าเรามีอารมณ์ร่วมไปกับเรื่องราวของเขาจริง ๆ ค่ะ สาม. ใช้ท่าทางที่เปิดกว้าง Open posture ลองสังเกตตัวเองดูนะคะ เวลาฟังใครเรากอดอกหรือเปล่า การกอดอกอาจจะสื่อถึงการปิดกั้น หรือไม่เห็นด้วยได้โดยที่เราไม่รู้ตัว ลองเปลี่ยนมาเป็นท่าทางที่สบายๆ ผ่อนคลาย ไม่ไขว้แขนหรือไขว้ขา อาจจะโน้มตัวไปข้างหน้าเล็กน้อยเพื่อแสดงความกระตือรือร้นและความสนใจก็ได้ค่ะ ส่วนที่ สอง การใช้คำพูดเพื่อยืนยันว่าเราเข้าใจ นอกจากการแสดงออกทางร่างกายแล้ว การใช้คำพูดเล็กๆ น้อยๆ ก็ช่วยสร้างความมั่นใจให้ผู้พูดได้อย่างมหาศาลเลยค่ะ หนึ่ง. การทวนความในแบบของเรา paraphrasing เทคนิคนี้ทรงพลังมากๆ ค่ะ คือการสรุปสิ่งที่เราเพิ่งได้ยินมาด้วยภาษาของเราเอง เพื่อเช็คว่าเราเข้าใจถูกไหม และยังแสดงให้ผู้พูดเห็นว่าเราตั้งใจฟังจริง ๆ เช่น อ๋อ เท่าที่ฟังดูเหมือนกับว่าปัญหาหลักๆ ตอนนี้คือเรื่องการสื่อสารในทีมใช่ไหมคะ หรือ แปลว่าที่เธอกำลังรู้สึกอยู่คือทั้งเหนื่อย แล้วก็น้อยใจไปพร้อมๆ กัน ถูกต้องไหม สอง. การถามคำถามเพื่อความชัดเจน asking clarifying questions ถ้ามีส่วนไหนที่เรายังไม่แน่ใจ หรืออยากเข้าใจให้ลึกซึ้งขึ้น อย่ากลัวที่จะถามค่ะ การถามคำถามที่เฉพาะเจาะจงลงไป แสดงถึงความใส่ใจของเรา เช่นคำว่าจัดการไม่ได้ที่เธอพูดตะกี้ พอจะยกตัวอย่างให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่ามันเป็นยังไง หรือตอนที่เกิดเหตุการณ์นั้นขึ้น ใครอยู่ที่นั่นบ้างเหรอคะ สาม. การสะท้อนความรู้สึก reflecting feelings บางครั้งสิ่งที่คนเล่าต้องการอาจไม่ใช่คำแนะนำ แต่เป็นใครสักคนที่เข้าใจความรู้สึกของเขา การสะท้อนความรู้สึกที่เรารับรู้ได้กลับไป จะทำให้เขารู้สึกว่ามีคนเข้าใจจริง ๆ ค่ะ เช่น ฟังดูคุณน่าจะผิดหวังกับเรื่องนี้มาก ๆ เลยนะ หรือ หู เป็นเราก็คงดีใจมาก ๆ เหมือนกัน สี่. ใช้คำพูดส่งเสริมเล็กๆ น้อยๆ using verbal encourager ไม่จำเป็นต้องรอให้เขาพูดจบประโยคยาวๆ เสมอไปค่ะ การใช้คำพูดเล็กๆ น้อยๆ เพื่อกระตุ้นให้เขาเล่าต่อก็เป็นสิ่งที่ดีมากๆ เช่น อืม อ๋อ เหรอคะ ค่ะ และยังไงต่อคะ คำพูดเล็กๆ น้อยๆ เหล่านี้เป็นเหมือนการบอกว่า เล่าเลยกำลังฟังอยู่ เทคนิคเหล่านี้อาจจะดูเหมือนเยอะนะคะ แต่เพื่อนๆ ไม่จำเป็นต้องทำทั้งหมดในคราวเดียวก็ได้ค่ะ ลองเลือกสักหนึ่งถึงสองอย่างที่เราคิดว่าทำได้ง่ายที่สุดไปลองฝึกดูก่อน แล้วพอเริ่มชินแล้วค่อยๆ เพิ่มเทคนิคอื่นๆ เข้าไป การฟังอย่างตั้งใจก็เหมือนทักษะอื่นๆ ค่ะ ยิ่งฝึกฝนบ่อยๆ ก็จะยิ่งเก่งและเป็นธรรมชาติมากขึ้นเองค่ะ
และทั้งหมดนั้นก็คือเรื่องราวของพลังของการฟังอย่างตั้งใจที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ เราได้เห็นกันไปแล้วว่าการฟังที่ดีมันสำคัญแค่ไหน ไม่ใช่แค่ช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งและลดความขัดแย้ง แต่ยังเป็นเครื่องมือสำคัญที่ช่วยให้เราแก้ปัญหาและเติบโตขึ้นในทุกๆวัน เราได้เรียนรู้ที่จะเตรียมใจของเราให้พร้อมฟัง ด้วยการอยู่กับปัจจุบัน พยายามฟังเพื่อเข้าใจ พักคำตัดสินของเราไว้ก่อน และเปิดโหมดความอยากรู้อยากเห็น และสุดท้ายเราก็ได้รู้จักเทคนิคที่ทำได้จริง ทั้งการใช้ภาษากาย และการใช้คำพูด เพื่อแสดงออกให้คนตรงหน้ารับรู้ได้ว่าเราใส่ใจเขามากแค่ไหน อยากจะย้ำกับเพื่อนๆอีกครั้งนะคะว่า การเป็นผู้ฟังที่ดีไม่ได้หมายความว่าเราต้องเห็นด้วยกับทุกอย่างที่เขาพูด และก็ไม่ได้หมายความว่าเราต้องมีคำแนะนำที่ดีที่สุดให้เขาเสมอไป บางครั้งการเป็นพื้นที่ปลอดภัยให้ใครสักคนได้ระบายความรู้สึกออกมา โดยที่ไม่ต้องกลัวการตัดสิน นั่นอาจจะเป็นของขวัญที่ดีที่สุดที่เรามอบให้เขาได้แล้วค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามฟังเติบโตทุกวันมาจนถึงตอนนี้นะคะ หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะเป็นประโยชน์และเป็นแรงบันดาลใจให้เพื่อนๆได้นำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ใน อี พี หน้าค่ะสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนเติบโตในทุกๆวันนะคะ สวัสดีค่ะ